ตงตงรับอดีตเคยเจ้าชู้ ตอนนี้หยุดแล้วเผยเหตุโมเมนต์หวานลดลง เพิ่งเป็นข่าวไปไม่กี่วันเรื่องที่เบสรักวนีคำสิงห์ให้สัมภาษณ์เรื่องถ้าใครมีหลักฐานว่าตงตงกฤษกรแฟนของตนเจ้าชู้ให้ส่งมา และถ้าพบว่าเป็นเรื่องจริงก็จะเลิก ล่าสุดวันนี้ตงตงที่ไปร่วมงานแถลงข่าวปรากฏการณ์วันสนั่นจอของช่องวัน 31 ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมคอนราดบางคอกให้ได้สัมภาษณ์ เข้าใจในสิ่งที่เบสพูด ทั้งนี้ตงตงบอกด้วยว่าเขายอมรับที่ตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ ซึ่งเรื่องนี้เบสเองก็รู้ดี บอกเบสตั้งแต่วันแรกเลย พูดกับแม่เขาด้วย แต่เวลาที่ผมเจอแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำคืออะไร ตงตงบอก ตงตงยังบอกด้วยว่าถึงตอนนี้เขากับเธอคบหากันมาได้ราว2 ปีแล้ว และก็คิดอยากที่จะมีความสุข ผมทำงานมา 5-6 ปีแล้วก็ไม่อยากมีอุปสรรคอื่นเข้ามา อยากมีความสุข เขายังบอกอีกว่า ผมไม่ได้หยุดเพราะเบสเป็นคนดุ แต่หยุดเพราะเบสเป็นคนดี เขาเป็นคนกตัญญูเก่งตั้งใจทำงานดูแลครอบครัว และเขามาด้วยความจริงใจของเขา เรื่องหึงหวงตงตงบอกผู้หญิงทุกคนคงหวงแหละ เบสเองก็หวง เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรได้ คือแค่ไม่ได้มากระทบกับงานเราก็พอ ที่เบสบอกว่าถ้าเจ้าชู้ก็ไม่เอา ก็เป็นการพูดตรงๆประสาคนชัดเจน เรื่องความไม่เข้าใจกัน เรื่องการปรับจูน ตงตงบอกว่าเป็นเรื่องปกติของทุกความสัมพันธ์ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ